สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ เพิ่มพลังบวกๆของทุกๆคนนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็นปลายทางของหัวใจเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่ เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ กับ 3 ภาพ Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้มาดูซิว่าปลายทางของหัวใจเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นคือใครนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ ขอ Guidance Angel Message ค่ะ 1 ใบ 2 ใบค่ะ 2 ใบดีกว่า ปลายทางของหัวใจเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นคือใคร The Emperor ค่ะทุกคน ขออีก 1 ใบค่ะ 6 ไม้เท้า Six of Fire นะคะ แหม่ตัวตนของเขานะคะ passion ของธาตุไฟนะคะ 6 ไม้เท้าเนาะ เขาเป็น The Emperor เห็นไหมคะว่า คนคนนี้มีความเป็นผู้นำนะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนนิ่งมากๆ สงบ นิ่งสงบเป็นผู้ใหญ่ สุขุมนุ่มลึกเท่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ ถ้าอายุมากกว่าคุณมากๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ในชีวิตของเขา ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ นิ่งแล้วก็เงียบมาก 6 ไม้เท้าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และเขาเป็นคนที่โฟกัสกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็โฟกัสถึงอนาคตนะคะ เป็นคนเข้าใจอะไรได้ดี เข้าใจชีวิต เข้าใจสิ่งต่างๆนะคะ ในชีวิตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่ เพราะเขาจะเข้ามาทำให้คุณได้ เหมือนกับว่าเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ 6 ไม้เท้าเข้ามาจีบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่ทารอตนะคะ สักหน่อยสินะคะ โอเค ไพ่จะออกมาแล้วค่ะ 7 เหรียญ ปลายทางของหัวใจ ของเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่ค่ะ คนกองที่1 7เหรียญแล้วก็5ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะพบเจอเขาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ เห็นชัดเจนว่าคุณเจอเขาแล้วคุณมามีประเด็นกัน มีเรื่องราวทะเลาะ มีความไม่เข้าใจ มีความขัดแย้งกัน เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ เพราะเขากำลังคิดอยู่ว่าจะเข้ามาหาคุณได้อย่างไรนะคะ 7เหรียญคือการคิดประมวลผลนะคะ คุณจะโอเคไหมหรือไม่โอเค จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ จะกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ judgment กลับเข้ามาพูดคุยในความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา กลับมา เคลียร์นะคะ ด้วยความคิดถึง เพราะเขารอคอยคุณอยู่นะคะ รอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้นะคะ เขาอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะทำอะไรที่ให้คุณได้เข้าใจนะคะ ในตัวตนของเขา เพราะเขาเป็นคนที่ชัดเจนในตัวตนของตัวเอง The Emperor ผู้นี้นะคะ นิ่งแต่ก็เก็บทุกรายละเอียด ขี้หึง ขี้หวง ขี้น้อยใจนะคะ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ ดูอาจจะไม่ค่อยโรแมนติก แต่ก็โรแมนติกในสไตล์ของเขานะคะ ในสไตล์แบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชัดเจน รักก็คือรัก ใช่ก็คือใช่นะคะ ชอบก็คือชอบนะคะ ก็ดูการกระทำของเขาว่าเขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะแสดงออกที่การกระทำนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ นิ่งแล้วก็เงียบมากๆ เพื่อที่ดูสถานการณ์ เพื่อควบคุมสถานการณ์ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบควบคุม ชอบให้คนรักอยู่ภายใต้การควบคุมของเขานะคะ แล้วก็ judgment เขาอยากจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณค่ะ ตกลงในความสัมพันธ์นะคะ จะเดินหน้าต่อหรือจะจบกันแค่นี้ หรือว่าจะเป็นเพื่อนกันนะคะ เคลียร์ปัญหาหัวใจระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่ความรักค่ะ เขารอคุณอยู่ เพราะเขาอยากที่จะเข้ามา สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ทั้งนี้ถ้าปัญหาที่ผ่านมามันทำให้รู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจแล้วก็ เขาก็จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาคิดและเขารู้สึกกับคุณยังไง สุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ หลังจากที่ได้เคลียร์กันแล้ว เพราะเขามีความอึดอัดของความคิดถึงอยู่ตรงนี้ เพราะปัญหาระหว่างคุณกับเขามันยังติดอยู่ในความรู้สึกของเขา เพราะคุณมี passion ต่อเขามากๆนะคะ คุณดึงดูดความรู้สึกเขามากๆเลยค่ะ เขาไม่สามารถที่จะตัดคุณขาดเลย และเขาคิดอยู่เช่นกัน Love yourself first ตอนนี้ต้องเคารพความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเราเองก่อน เพราะเขาอยากให้คุณรักตัวคุณ คือเหมือนกับว่าเขาอยากให้คุณรัก ตัวเองมากกว่าเขาเช่นกัน เหมือนกับว่าโฟกัสกับตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักตัวเองก่อนเนี่ย ถ้าคุณโฟกัสกับตัวเองนะคะ คุณจะดึงดูดเขาเข้ามา ดึงดูดคนที่เขามีแบบเคมีที่เข้ากันกับเราเข้ามา ดึงดูดความรักเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ topic ของคนกองที่ 1 และพลังงานของกองที่ 1 นะคะ Judgment ค่ะ The Emperor ผู้นี้รอคอยคุณอยู่เพื่อที่จะมาคุยและมาเคลียร์นะคะ ในความสัมพันธ์ ทีนี้ถ้าไปต่อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะเขาจะตกลงในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนกองที่ 1 ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าปลายทางของหัวใจนะคะ ของเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอ guidance 2ใบก่อนเลยค่ะ เขาคนนั้นคือใครนะที่รอคอยคุณอยู่หัวใจของเขา ขอ2ใบออกมาแล้ว ว้าวนะคะ สวยงามมากๆเลย 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็เลข 13 นะคะ Release นะคะ Ending Transformation Freedom นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะกำลังจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ Family Love นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณร้องขอไว้นั้น มันจะเป็นจริงนะคะ คุณอยากสร้างครอบครัว คุณอยากแต่งงาน คุณอยากมีลูก คุณอยากมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สมหวัง มีความอบอุ่น มีความรักที่เอื้อเฟื้อให้เกียรติกันนะคะ ซึ่งกันและกันสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันนะคะ มันกำลังเริ่มขึ้นแล้ว คุณจะได้พบเจอกับคู่รักของคุณนะคะ เขาคนนี้รอคอยคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคือใครนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลของคุณก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้ เดี๋ยวมาดูพลังงานซิ ไพ่ทารอตค่ะ ปลายทางของหัวใจ เขาคนนี้รอคอยคุณอยู่ เขาคนนั้นคือใครคะ The Hangman 10 ไม้เท้า 7 เหรียญ 9 ถ้วย The Moon ตัวตนของเขาเป็น 9 ถ้วยนะคะ 9 ถ้วย เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินมีความอุดมสมบูรณ์ของตัวเองนะคะ มีความสุข อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะ คนนี้อาจจะดูคาสโนวา คาสโนวีนะคะ มีคนชอบนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ commitment อะไรกับใครนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เขาเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ ในความสัมพันธ์เขาจะสามารถ take care คนรักเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้ แต่ถ้ายังไม่เจอแล้วก็คนคนนี้อาจจะมี อดีตที่เจ็บปวดมาอย่างมากๆก็ได้ทำให้รู้สึกว่าถ้าเขาจะเข้าหาคุณเขาจะค่อยเป็นค่อยไปดูนิ่งๆดูห่างๆนะคะ10ไม้เท้า7ดาบ แล้วก็ The Moon นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่จริงจังในความสัมพันธ์แหละ ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ก็ต้องให้แน่ใจให้แน่ชัดก่อนว่าเขาคนนั้นคือคนที่ใช่จริงๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีการวางแผนนะคะ ในชีวิตที่ดี มีการวางแผนในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร มีการวางแผนคิดแผนการทำนู่นทำนี่ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีวิธีการดูคนนะคะ มีวิธีการเข้าหาคนนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์แบบนี้ทำให้เขาอาจจะผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ทำให้เขารู้ว่า จะคุยกับคนนี้ยังไง จะเข้าหาคนนี้ยังไงนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เราเป็นคนที่ คือมีพร้อมทุกอย่างในตัวตนของเขานะคะ เป็นคนคิดบวก เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เขาไม่เคยที่จะเสื่อมศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง แล้วก็มีความหวังมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ คุณเจอแล้วก็ได้เหมือนนิ่งๆห่างๆ แล้วก็มีความอึดอัดกันนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณ หรือคนคนนี้เขาก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานในเรื่องราวของความรักมาแล้วก็ได้นะคะ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วเขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่จริงจัง จะทำอะไรต้องคุยต้องเคลียร์ต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะ แล้วเป็นคนที่ คือถ้าเขาชัดเจนเขาก็จะชัดเจนนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ โสดก็คือโสดเลยแหละนะคะ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เขาก็ดูแล take care คนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้นะคะ มีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค เป็นคนที่มีประเด็นจากคุณนะคะ บางครั้งเขาคนนี้ดูเป็นคนที่แบบ ตีกับความคิดของตัวเองนะคะ มีความขัดแย้งในตัวตนของตัวเองเนาะ อาจจะเป็นคนที่แบบคิดเยอะแล้วก็คิดมากด้วย ทำให้รู้สึกว่าบางครั้งก็เถียงกับตัวเองนะคะ ว่าจะอะไรยังไง จะทำอะไรยังไง อะไรประมาณนี้ และเป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณด้วยจริงๆ เพราะว่าขึ้นเป็นความขัดแย้ง การทิ้งระยะห่าง แล้วก็เดอะมูนความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความคิดถึง เพราะฉะนั้น 9 ถ้วย เขาคนนี้นะคะ รอคอยการได้เข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เข้ามาพูดคุยกับคุณ 10 ไม้เท้านะคะ อยากเจรจาอยากพูดคุยกับคุณ แล้วเขาจะหาวิธีทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้เข้ามาคุยกับคุณ เพราะมันเป็นความรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้อย่างไร เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวคนกองที่2นะคะ ถึงคุณจะไม่ไปต่ออย่างไรนะคะ คุณก็จะเจอความรักที่อุดมสมบูรณ์ 10 ถ้วย การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะ พลังงานของคุณกองที่2 Attraction Children นะคะ คุณดึงดูดความรักนะคะ ด้วยความรู้สึกของคุณเองที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นความรักของคุณจะเหมือนกับความรู้สึกที่เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณเจอความรักรักแท้ เวลาที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใคร เวลาที่คุณตกหลุมรักนะ คุณจะรู้สึกว่าได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะความรักมันทำให้เรามีความสุขนะคะ ทำให้เราเด็กลงนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเจอพลังงานและความรักที่เป็นอย่างนี้ ถ้าคนกองที่2 ปลายทางหัวใจเขาคนนี้คือ9ถ้วย ถ้าคุณได้เจอเขาแล้ว เขาอยากที่จะสานฝันเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณเป็น10ถ้วยนะคะ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับการพูดคุยระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้อย่างไร ไกด์แดนซ์ออกมาบอกเลยว่าคุณจะได้เริ่มต้นกับการแต่งงานสร้างครอบครัวเช่นกัน อย่าเสื่อมศรัทธา เพราะคุณดึงดูดคู่ของคุณที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ เข้ามาอยู่นั่นเองนะคะ แต่พลังงานเก่าก็กำลังจะเข้ามาเคลียร์กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ตัดสินใจดีๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ คุณกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ปลายทางของหัวใจเขาคนนี้รอคอยคุณอยู่นะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่3นะ เรามาดู guidance ก่อนเลย ขอ2ใบค่ะ 1ดาบ 1เหรียญ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับโอกาส ได้รับความโชคดีนะคะ ได้รับการ offer การ support นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีโชคในเรื่องของการเงินด้วย โอเค ไพ่ออกมาแล้ว คุณรอคอยการคุยการเคลียร์กับใครบางคนอยู่ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร นะคะ คุยเคลียร์กับเขาคนนั้น และคุณจะได้รับโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ กับสิ่งที่ดีๆ อย่างแน่นอนนะคะ 1เหรียญคือโอกาสเนาะ วันแล้วก็เวลา The Wheel of Fortune นะคะ ออกมาแล้วก็6ไม้เท้า 8ถ้วย เห็นไหมคะ ไพ่1ดาบออกมา2ใบเลยนะคะ 3เหรียญ คุณอาจจะได้เจอนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำนะคะ เป็น passion ของ6ไม้เท้า passion ธาตุไฟเลยทีเดียว เพราะรู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นดั่งโชคชะตา ที่นำพาให้ได้มาพบเจอกันนะคะ มันจะเป็นโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์ เป็นโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ สัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆ คุณจะได้รับชัยชนะ เพราะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความอีโก้ มีความที่ ทำอะไรแล้วต้องดูแบบดูดีนะคะ ดูดีในสายตาคุณนะคะ ดู show off หน่อยๆ ดูเก๊กๆ ดูเท่ๆนะคะ ประมาณนี้ เพราะเขาเป็นคนที่ ทำอะไรมีการวางแผนนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ตัวตนของเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ ความคิด คิดมากนะคะ คิดเยอะ นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ ใจเย็น อดทนอะไรได้ดี มีการวางแผน แผนที่1 แผนที่2นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่เหมือนกับโชคชะตาจริงๆค่ะ คุณอาจจะได้เจอกันทางออนไลน์ แล้วก็ได้พูดคุยกันก็ได้นะคะ และเขาคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้คุณได้รู้สึกว่า ชีวิตมันกำลังจะเริ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ อะไรที่มันค้างคาก่อนอันนี้ คุณจะได้คุยได้เคลียร์นะคะ และคุณจะได้ตัดสินใจเลือก เพราะว่า1ดาบออกมาเลือกว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ แต่อย่างไร ขอให้ตัดสินใจให้ดีๆ เพราะพลังงานใหม่ก็กำลังจะเข้ามาเหมือนกันนะคะ เหมือนกับมีความรู้สึกว่าโชคชะตากำลังนำพาคุณไปนะ แต่ในเมื่อจังหวะชีวิต มีให้เข้ามาเลือกนะคะ ทั้งสองท่าน สองคนนะคะ ในเวลาไล่เลี่ยกัน คุณก็ต้องตัดสินใจ เพราะว่า1ดาบคือการตัดสินใจ การชัดเจนว่าจะเอายังไงนะคะ การเคลียร์นะคะ การได้คุยกัน การได้เข้ามาวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าคุณจะเห็นอนาคตกับใครบางคนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พูดคุยในเรื่องของการปรึกษาหารือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ด้วยกัน การตกลงปรงใจ การได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับใครคนหนึ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ 1ดาบ ฮันนีมูนนะคะ คุณจะได้ฮันนีมูน คุณจะได้ไปเที่ยวนะคะ เขาอาจจะพาคุณออกเดท แล้วคุณอาจจะได้ตัดสินใจถูกว่าคนนี้หรือคนนี้อย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ ใครที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและเป็นคนพิเศษ นั่นแหละคือสิ่งที่ดี แต่ขอให้ใช้ความรู้สึกของเราด้วยว่าความรู้สึกเราใช่หรือเปล่านะ กับการกระทำที่เขาแสดงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นคนกองที่3 ปลายทางของหัวใจของใครคนนี้เขารอคอยคุณอยู่ค่ะ คุณหรือเขาเป็นโชคชะตา เพราะฉะนั้นคุณอาจจะทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นนักวิศวกรอย่างที่บอกไปเนาะ เป็นอะไรที่ตกหลุมรักชื่นชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปไหน แล้วคุณก็ได้พบเจอเขาคนนี้ก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นนักเดินทางชอบเดินทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชอบท่องเที่ยว หรือว่าอยู่ใกล้ในประเทศแถบที่มีแม่น้ำนะคะ ติดแม่น้ำ หรือว่าในประเทศ อิตาลีก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ยุโรปนะคะ ทุกคนอาจจะอยู่แถบยุโรปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเจอนะคะ กับปลายทางของหัวใจที่เขารอคอยคุณอยู่ แล้วรอคอยที่จะมาสานความสัมพันธ์กับคุณ มาคุยมาเคลียร์มาชัดเจนอะไรก็ตาม ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้ จะได้เริ่มต้นพูดคุยในเรื่องของอนาคต การตกลงตัดสินใจในเรื่องราวของการชัดเจน และเป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นจริงๆ จะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบว่า มามาไปไปอะไรแบบนี้ อย่างไรแล้วขอให้เป็นไป step by step เพราะถ้าเป็นต่างชาติเขามีการดูใจเราด้วยลองใจเราด้วยเราก็ต้องลองใจเขาเช่นกันนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ